สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ แฟนเพจนะครับของช่างแตกจักรพงษ์นะครับ แล้วก็ เพื่อนๆ เอฟ ซี ในช่องทาง YouTube นะครับ แตกจักรพงษ์ Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับช่างแตกมีทิปสั้นๆเล็กๆมีความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆที่ มีคำถามเข้ามาบ่อย มากนะครับ เกี่ยวกับ การตั้งฟัน ขึ้นลงและความหมายของการตั้งฟันขึ้นลงทำไมเราต้องตั้งนะครับ เอ่อเป็นจักรเย็บอุตสาหกรรมนะครับ เหมือนกันทุกตัวถ้าเป็นเย็บอุตสาหกรรมนะครับที่ต่างก็จะเป็นพวก Brother กับจูกิบางรุ่น ที่ปรับฟันไม่เหมือนกับตัวนี้นะครับเอ่อปรับสูงต่ำของฟันนะ ไม่ได้ไม่ได้แบบ balance ฟันนะครับเอ่อสูงต่ำทำไมเราต้องปรับเพราะปกติแล้วเนี่ยจากถ้าตั้งมาแล้วเนี่ยก็จะเย็บไปแบบงานต่อเนื่องแหละ ยาวๆไปนะครับแต่ว่าทำไมต้องปรับฟันสูงต่ำเพราะว่า ถ้าเผื่อจากที่มันมีอายุการใช้งานนานฟันก็สึกหรอไปเนี่ยฟันก็จะต่ำลง พอต่ำลงเนี่ยเขาจะปีนหนา ปีนหนาอย่างพวกกางเกงยีนอย่างอะไรเนี่ยปีนไม่เหมือนเดิมและไม่ smooth นะครับไม่ไม่ลื่นคือมันมันไม่ไปอ่ะ ปรับความห่างเท่าเดิมแต่ว่ามันปีนไม่ค่อยไปอ่ะเพราะฟันมันเริ่มต่ำลงนะครับแล้วก็เอ่อ ต้องมาปรับกันนะครับ ส่วนมากจะเรียกช่างแหละแต่ว่าบางที่เขาปรับเองนะครับแต่ถ้าเผื่อใครอยากรู้ก็นะครับ ก็เดี๋ยวผมบอกนะครับมีจุดเดียวนะครับง่ายๆเลยนะครับเอาอันนี้ออกก่อน นะครับนะไม่ต้องเห็นหน้าช่างแล้วล่ะทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมขยายก่อนนะ เออ อ่า ครับฟันนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับตรงนี้ อันนี้เขาเรียกฟันนะครับ เดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆนะ ไม่เห็นอันนี้ดีกว่า โทษทีนะครับผมเป็นคลิปสดนะครับ ผมจะไม่ตัดต่ออะไรทั้งนั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับมันอาจจะมีเงานิดนึงโทษทีที่วิดีโอไม่ชัดแต่ว่าให้เรารู้ว่านี่คือฟัน อันนี้คือตีนผี อันนี้คือฟันนะครับ เอ่อทำจุดที่เราจะต้องตั้งฟันขึ้นลงสูงต่ำเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอ่อเอาตีนผีลงให้ดูนะครับแล้วจุดตั้งมันอยู่ตรงไหนนะครับ จุดตั้งของฟันเนี่ยนะครับเราเรามันต้องหงายหัวขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่อ่ะ จุดที่จะตั้ง ฟันนะครับ เอ่อเพื่อนๆเห็นกระเดื่องตรงนี้ไหมฮะ กระเดื่องของเพลาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับข้างล่างตรงตัวข้างบนที่เราหงายหัวจักรเนี่ยนะครับน็อตตัวนี้แหละครับเป็นตัวตั้งสูงต่ำถ้าเราคลายออกเนี่ยมันจะอิสระนะครับสมมติผมคลายออก ใช้ไขควงแบนตัวเดียวนี่แหละครับ โอเคนะครับ พอผมผมคลายออกเนี่ยนะครับ ถ้าเราเอามือดันเนี่ยเห็นไหมฮะ สะพานฟันทั้งหมดอ่ะเขาก็จะขยับขึ้นขยับลงได้มันอิสระนะครับถ้าเราอยากจะให้มันสูงแล้วก็วิธีตั้งก็คือเราดันขึ้นไปสุด คือเราปล่อยตีนผีเลยก็ได้นะครับเราดันขึ้นไปสุด ดันขึ้นไปสุดเลยนะครับสุดก็คือมันจะตัวตัวกระเดื่องมันจะชนแป้นแล้วล่ะนะครับเทคนิคง่ายๆถ้าเรารู้ว่ามันตั้งได้สุดแค่ไหนก็คือดันขึ้นไปสุดนะครับแล้วก็เอาลงเอาใช้ความรู้สึกเราก็คือเอาลงแค่นิดนึงมิลนึงประมาณนี้แล้วก็ล็อก ครับ ระวังไขควง เนี่ยครับล็อกคอตึงมือก็เสร็จแล้วนะครับ ความสูงต่ำของฟันจะอยู่ที่น็อตตัวนี้ตัวเดียวนะครับทุกรุ่นแหละนะครับ มีนะครับ บางรุ่นที่จะปรับเป็นตัวกลมๆมันนั่นจะเป็นพวกจุกจิกพวกบาร์เดอร์ไปแต่ส่วนมากส่วนใหญ่ถ้าเป็นจักรอุตสาหกรรมที่เป็นใช้งานทั่วไปก็จะปรับอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวข้างล่างจะเป็นตัว balance ฟันนะครับโยกโยก หน้าหลังผมมีคลิปแล้วส่วนสูงต่ำผมก็มีคลิปเหมือนกันแต่อันนี้คือมาเจาะจงตรงนี้นะครับ ให้ดูนะครับ เอาตีนผีออกก่อนก็ได้เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็น ถอดออกมาเลยดีกว่า อย่างเงี้ยนะครับ แล้วผมยกตีนผีขึ้นนะครับ เงาสะท้อนหน่อยนะครับอันนี้นะครับ ซึ่งการตั้งฟันเนี่ย สูงต่ำเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเวลาเราหมุนจักรขึ้นมาเนี่ยนะครับ ถ้าเราหมุนล้อจักรเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะถ้าเราตั้งสูงเกินเห็นไหมครับ แป้นเขาจะเพเยอขึ้นนะครับ ก็คือตั้งสูงเกินนะครับ มันจะมาชนแป้นแล้วมันจะดังปัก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 นะครับวิธีตั้งที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือเราคลายน็อตออกแล้วก็ดันขึ้นสุดแป้นเสร็จแล้วเราเอาลงนิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ครับเมื่อกี้เห็นไหมชัดอ่ามามาตรงนี้เลยนะครับน็อตตัวนี้นะครับอ่าเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวบนนะครับ เป็นตัวเราคลายออกแล้วกระเดื่องมันจะโยกเห็นไหมครับ ฟันก็จะโยกเป็นอิสระได้นะครับ ก็คือสูงต่ำมาดูตรงนี้ มาดูตรงฟัน ถ้าผมโยกขึ้นโยกลงเห็นไหมครับ สูงต่ำสูงต่ำนะครับ เราจะเอาแค่ไหนถึงได้ขนาดที่เราเราพอที่ว่าจะมันเป็น เป็นที่เราต้องการให้มันสูงก็คือดันสุดแป้นนะครับ เมื่อสุดแป้นแล้วเราเอาลงนิดนึงนะครับ เอาลงนิดเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นไม่ชัดกับขออภัยก็คือให้รู้เทคนิคก็พอนะครับ ว่าจุดไหนมันเป็นตัวปรับแล้วก็ขันน็อตล็อก ผมใช้มือเดียวในการถ่ายทำนะครับ ขอขออภัยด้วย ขันน็อตน็อตล็อกเลยนะครับ พอเสร็จแล้วมันก็จะทำให้เราปรับสูงต่ำของฟันได้นะครับ อันนี้ผมปรับสูงไปอีกแล้วนะครับ มันทำให้มันชนแป้นเห็นไหมครับ อันนี้คือมันเกิดปัญหาขึ้น เราต้องเอาลงอีกนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็วันนี้มีคลิปแบบ สดๆให้เพียงแค่นี้นะครับ จุดที่เราหลักๆก็คือที่จะบอกก็คือวันนี้จะมีจุดนี้นะครับ หลักๆก็คือช่างตรงไหนตั้งสูงต่ำของฟันก็คือจุดนี้จุดเดียวนะครับ มันจะเป็นเพลาตัวแรก นะครับ ถ้าเราดันหัวจักรไปข้างหลังแบบนี้ มันจะเป็นเพลาตัวอยู่ข้างหน้าของเราเลยนะครับ ตัวนี้มันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ซึ่งจะเป็นคนละทรงคนละลักษณะน็อตฝั่งน็อตโผล่อะไรก็ตาม มันจะอยู่ตรงนี้แหละนะครับ เวลาคลายออกปุ๊บ ฟันมันก็จะโยกขึ้นโยกลงอิสระเราก็ตั้งตามใจเราเลยนะครับ ก็ มีแค่นี้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆติดตาม ช่างในช่องทาง YouTube Channel ด้วยนะครับ เป็นแตกจักรพงษ์ Channel นะครับ แล้วก็ แฟนเพจ Facebook ก็จะเป็นซ่อมจักรเองได้ใบช่างแตกนะครับ วันนี้ พอแค่นี้เนาะสวัสดีครับผม